ราคาสามพัน ตัวนี้สามพันตัวนี้ราคาห้าพันกีบ ห้าพันกีบก็ สิบบาทเนาะ อ๋อก็แม่น
สบาย
สบายดี สบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง เอฟ ซี ทางฝั่งไทยฝั่งลาวหรือว่าทางต่างประเทศจ้ามื้อนี้ก็มาพ้อกับเฮาสองคนคือเก่าคือเดิมเนาะแพรวาแล้วก็น้องสมศรีนั่นเองนะพี่น้องมื้อนี้เฮาก็ยังอยู่ ประเทศลาวคือเก่าอยู่อยู่เวียงจันทน์นั่นเองแต่มื้อนี้เฮาสิพากันออกไปย่างบิ๊กซีที่เวียงจันทน์เป็นเทือตำอิดสองคนเอื้อยน้องของเฮาเนาะว่าสิเป็นแนวใดนะพี่น้องเอ้ย แม่นบ่ว่าสิเป็นแนวใด <laughs> อยากไปอยู่บ่นี่ <laughs> คนนี้บ่อยากไปพี่น้องเพราะว่าเป็นอยากนอนนะอันนี้ก็คือเป็นเวลาจะบ่ายสองโมงแล้วนะทุกคนนะจะบ่ายสองโมงแล้วแต่ว่ายังอยากนอนอยู่เพราะว่าตั้งแต่เช้านี้เฮาจนบ่ทันได้เฮ็ดอีหยังเลยข้าวน้ำทามปลายังบ่ทันได้กินมีแต่พากันนอนแล้วก็นอนเพราะว่าฝนมันตกแต่ที่นี่หันคือฝนมันสงัดแล้วนะคือมันก็ครึมๆอยู่แต่ว่าเฮาสิไปในระหว่างที่รอถาน้องมาหับไปเที่ยวนะพี่น้องเดี๋ยวเฮาสิไปย่างบิ๊กซีอยู่หน้าหมู่บ้านเนาะว่าสิเป็นแนวใดว่ามันจะคืออยู่ทางฝั่งไทยหรือบ่หลายๆคนบอกว่าแพรวาคือบ่ไปเซเว่นแน่ เซเว่นนะพี่น้องช่วงนี้มีคนเฮ็ดเซเว่นหลายบ่ว่าจะเป็นทางไทยหรือว่าทางลาวนะ เนาะเฮ็ดเซเว่นขนาดเลยถ้ามีเวลาเดี๋ยวแพรวาจะไปนะทุกคนเนาะเซเว่นเนาะเดี๋ยวติดตามตอนต่อไปเด้อจ้าโอเคบ่เว้าหลายใหญ่ห่างเด้อจ้าทุกคนนะ
ห่างเด้อจ้ะ
ไปเอาไปกันเลยก่อนที่จะไปเบิงนะก็ฝากติดตามฝากกดติดตามกด subscribe และก็ที่สำคัญก็อย่าลืมสนับสนุนโดยการเบิงโฆษณาดูโฆษณาให้แพรวานำเด้อ ห้องบ่พอเท่าใดกำลังพากันยางมาเขาเดียวพูดฝนตกแล้วพี่น้องเอ้ยตกแห้งขนาดเลยฝนนี่สุดยอดว่าฝนน่ะลีบ่นาแหละแนวนี้นักท่องเที่ยวสิมีมาแต่ไสแหละมันยามฝนเนาะ แล่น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  โอ้คักขนาดเฮ้ยมือหนึ่งขับรถมือหนึ่งแบกเบี้ย มือหนึ่งถือเบี้ย โอ้ยเบิ่งฝน มาก็ฝากกับฝนอะลีบัดนี้เอ้า
ในระหว่างทางก็สิให้เบิ่งหนทางเด้อพี่น้องเอ้ยหนทางเบิ่งเอาเด้อ บ่เว้าหลายยายห่างเจ็บคอฝนก็ตกรถก็เที่ยวหลายรถหลายบอกเลยว่ารถหลาย อยู่เวียงนี่รถหลายพี่น้องเอ้ยรถหลายแล้วก็ติดแฮงนะ คือแบบเฉพาะคนในหันก็แบบโอ้โหแออัดกันขนาดเลยแหละเอาจริงๆเลยแหละแล้วบัดนี้ผัด หนทางมันก็บ่พอสิได้แปลงบ่พอสิได้หยังเนาะ รถติดขนาด สุดๆนะหนทางก็แปลกเปื้อนขนาดลุยแข่งฝน พากันไปบิ๊กซีอยากกินข้าวนะทุกคนเนาะ บัดนี้ในโรงแรมหรือว่าในบ้านพักเพิ่นก็บ่มี บ่มีรถที่จะคอยบริการให้นะ ว่าไปไสมาไสเนาะ เราก็ต้องย่างไปเอง รถถีบหรือว่ารถจักรยานก็บ่มี รถจักรหรือว่ามอเตอร์ไซค์ก็บ่มีนะทุกคนเนาะ เราก็ต้องแบบเออไปในนี้ และอีกอย่างร่มเพิ่นก็บ่มีที่จะให้นะ ก็ต้องแบบเอออยู่ตามยถา เว้าง่ายๆซะ ก็เลยพากันมาแวะร้านเบียร์นะทุกคน ว่ามาถามร่ม แต่สุดท้ายก็บ่มีร่มนะทุกคนเนาะ เราก็เลย
ขายหยังวะ แกงขี้เหล็ก ไข่พะโล้ แม่ค้าบ่อยู่แอบเปิดเซย อ๋อ อ่อมหมู โอ้ยแนวเฮาบ่อยากเฮาก็บ่กินนะเฮ้ยแล่นไปห่อห่อไปร้านโอ้ร้านปลาเผา ไปกินร้านปลาเผาเนาะ มาไป กินปลาเผาปลาเผาปลาเผา เฮ้ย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 เปียกเปียก กินปลาเผาก่อนเฮาจังเข้าไปบิ๊กซีเด้บิ๊กซีอยู่หั่น ไปสิ นี่เด้บิ๊กซีปะ เออไปหาเบิ่งอันนั้นติ มันน่าสิมีอยู่ติ ภาพเลยเบิดเขามาบิ๊กซีอยู่ลาว มาหายางเบิ่งบิ๊กซีอยู่ลาว นี่ ของกะสีในราคาแตกต่างกันหลายอยู่ เนาะน้องสมศรีเนาะ ของสิอยู่ในราคาแตกต่างกันหลายอยู่เนาะ โอ้ ตัวนี้สี่พันกีบ สิบห้าพันห้าร้อยกีบ สิเอาอยู่บ่ห้าร้อยกีบ
มาทุกคนแพรว่าสิให้เบิ่งราคามาม่านะ ต้องมาพากย์เสียงเอาเด้อ เพราะว่า ในบิ๊กซีเพิ่นเปิดเพลงดังขนาดนะทุกคน เพลงของเสกโลโซ แล้วก็เพลง สตริงหลายขนาดนะ เปิดแต่เพลงไทยนะบ่เห็นเปิดเพลงลาวสักเพลงเนาะ อันนี้ก็สิคือมาม่าญี่ปุ่น มาม่าเกาหลีนะทุกคน ราคาก็สิแตกต่างกันอยู่ในไทยหลายบ่ว่าจะเป็นขนมเนาะ ขนมนมเนยก็สิราคาต่างกัน อย่างเช่นแซนด์วิชนี่ แพรว่าก็สิเห็นนะว่าเพิ่นขายซาวพันกีบซาวพันกีบก็อยู่ในราคา สี่สิบบาทเว้าง่ายๆซะ ทั้งที่อยู่ฝั่งไทยเพิ่นขายแค่ ซาวห้าบาทเองนะ แซนด์วิชซื่อๆนี่ก็คือขนมเนาะ ขนมแบบนี้ก็ในราคาซาวอ่ะ ซาวหกพันกีบก็ราวๆเกือบจะ ห้าสิบบาท ก็สิประมาณนี้เนาะก็คือแบบ บ่ติดตามราคาป้ายเว้าง่ายซะ อันนี้ก็คือ ปลากระป๋องพวกอันนี้ก็สิขายหลายเนาะ อย่างเช่นปลากระป๋องก็ขายสิบ สิบสี่พันขายสิบห้าพันสิบห้าพันก็อยู่ในลาวแบบอ่าซาวห้าบาทก็ถือว่าบ่บ่แพงปานใดนะ อยู่ก็บ่แตกต่างกันอันน้ำมันเนาะน้ำมันก็สิขายแพง น้ำมันขายห้าสิบกว่าพันกีบนะ ห้าสิบเจ็ดพันกีบนะทุกคนก็สิมาเบิ่งอันนี้เนาะ อ่าสปอนเซอร์เพิ่นก็ขาย ขวดละสิบพันสิบเอ็ดพันกีบสิบสองพันกีบสิบสองพันกีบก็อยู่ในลาวๆแบบ ประมาณ สิบสองพัน กีบก็ประมาณซาวกว่าบาทนะพี่น้องโอ้ก็แพงเนาะ
ได้บ่เท่าไหร่ก่อนนะ หนึ่งแสน หนึ่งแสนสี่พัน สี่พันกีบ หยอดลงนี้นำนี่ใบมีบ่ใบพันบ่มีก็ใบห้าพันหยอดตู้ โดย เอ้าเขาก็เอาไว้เองเนาะไว้เป็นหลักฐาน ออกมาแหละ ออกมาแล้วจากบิ๊กซีเบิดแสนเบิดแสนปลายบอกไปตะรวยแสนปลาย นี่ บิ๊กซีอยู่ลาวแต่มาบิ๊กซีอยู่ลาวเลยพี่น้องเอ้ยนี่ คนบ่ค่อยมีหลายเนาะเดี๋ยวเขาออกแล้วเนาะจากบิ๊กซีอยู่ทางฝั่งลาวเนาะโอ้กล่องมันคือขาวโปกแต่ว่า มันบ่ธรรมศาสตร์เลยเออ นี่นะ แสงมันบ่ให้เพราะว่ามันบ่มีแสงเพราะฝนมันตกเลยฝนมันตกตลอดเลยแม่ นี่ล่ะเฮาก็มาซื้อไป ไปกินข้าวแห้งนะทุกคนเนาะโอเคเด้อเนาะ อี พี นี่นะแพรวาก็ต้องขอจบแค่เพียงเท่านี้แหละเดี๋ยวว่ามีความคืบหน้าเกี่ยวกับอ่าความประทับใจหรือว่าอิหยังเดี๋ยวสิมาเล่าให้ฟังใหม่เนาะพี่น้องแต่ว่า อี พี นี้ขอปิดเขาเพียงเท่านี้ก่อนเพราะว่าอยากกินข้าวแห้งเดี๋ยวสิย่างไปตลาดอ่าจองเฮาก็ซื้อมาใหม่ๆเลย อันนี้จองนี่ราคาห้าสิบห้าพันกีบเนาะห้าสิบห้าพันกีบก็ประมาณหนึ่งร้อยเนาะกะถ้าเป็นไทยก็ประมาณเก้าสิบเก้าบาทพี่น้องก็ถือว่าบ่แพง มันก็อยู่ในราคาที่ปกติคือกันแต่ว่าพอตกเป็นเงินลาวอะไรมันสิแบบคือจังแบบโอ้โหแพงขนาดเนี้ยเฮาหาเงินบ่ได้เนาะแต่ละมื้อเฮาหาบ่ได้เฮาก็คิดว่ามันแพงล่ะ โอเคจ้ะพ้อกันใหม่ อี พี หน้าเนาะบ๊ายบายนางบ๊ายบายพ้อกันใหม่